แรก
ส่งแตงมาก่อนแฟนแตงมาส่ง แตง มาตั้งแต่ 7:30 แล้วค่ะ
แล้วก็กว่าสมัยนั้นเนี่ย แรกเลย สวัสดีครับ ปากกาของเราได้ไหมครับ ได้ 0830เนาะ ค่าสมัคร โอเคนะครับ มันพ้นหมดแล้วล่ะเคยเป็นสมาชิก พรรคใหญ่
ดีมาผมเป็นผู้ แสดงเกิดความมี
ศึกษา ผมใช้การศึกษาไม่หลักใช้ปีการศึกษา การนี้
กฎหมายกับเวทีที่
เงื่อนไขที่กกตวางไว้
ใช้สิทธิ์ไปนะ
ปีที่แล้ว เพิ่งจะไปได้
แค่นี้ก่อนนะพี่นะเดี๋ยวเจอได้ที่นิคมลงหมงเหวงอยู่มีใครทำไมท่านนิคมไม่มาสมัครที่นิคม
สมัคร
เจอที่ไหน ก็เจอยอมนี่แหละ
อำเภอแกลงนี่ครับ ใช่ อำเภอแกลงมีคนเดียวเอง